สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการโหราพารวยพบกับผมอาจารย์โต้งตักศิลานะครับ วันนี้ก็วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 นะครับซึ่งตรงกับแรม 12 ค่ำนะครับเดือน 3 ปีขานนะครับก็ยังอยู่ปีขานอยู่ครับยังอยู่ปีขานอยู่นะครับยังไม่ใช่ปีเถาะนะครับ ก็ผมก็จับตัวเด่นให้กับสมาชิกนะครับอีก 2 ตัวเช่นเคยนะครับดาวเด่นทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันแล้วก็สมาชิกนะครับสามารถเอาไปจับสามารถ ไปวิ่งรูดนะครับจับคู่ 2 คู่ 3 หรือมีตัวใดตัวหนึ่งที่ท่านคิดว่าชื่นชอบก็จับตัวผมที่ดาวเด่นที่ 2 ตัวที่ผมเอาไปจับนะครับสามารถจับไปวินได้วินหรือจับคู่กันได้นะครับผมอันนี้เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับของดาวตัวแรกแล้วกันเขาบอกก่อนนะครับ วิชาที่ผมเอามาจาก 5 ตัวนี้ได้มาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะครับของท่านอาจารย์ยากาติยวัฒน์ประสิทธิ์นะครับก็ท่านใดที่สนใจมาเรียนนะครับก็เรียนโหราศาสตร์แล้วก็วิชาการให้ฤกษ์นะครับ ก็เราก็จะมีหลากหลายสาขาวิชาด้วยกันนะครับก็ ยกตัวอย่างเช่นสาขาวิชาทางมูลนิธิตักศิลาครับก็ยังมีสาขาวิชา อย่างวิชา7ตัว9ฐานนะครับ แล้วก็ทักษะมหายุคนะครับ แล้วก็ วิชาอักขระเลขยันต์นะครับอันนี้นะครับเปิดทั้งออนไลน์และก็ออนไซต์นะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นอันนี้สอนฟรีก็ยังเปิดอยู่นะครับผม แล้วก็ วิชาไพ่ต่างๆนะครับทั้งลายมือพิธีกรรม ท่านใดที่สนใจครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 092 นะ 313 2723 นะครับผม เรามาดูตัวเลขแรกของเรากันเลยนะครับ นั่นก็คือดาวมฤตยูนะครับ ตอนนี้ดาวมฤตยูนะครับอยู่ในราศีเมษนะครับเป็นโจโรแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานไม่มีนะครับเกาะอยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพฤหัส5นะครับเป็นเจ้านวางตัวต่อไปนะครับดาวจันทร์2นะครับอยู่ในราศีธนูนะครับเป็นโจโรแห่งฤกษ์เหมือนกันเกาะอยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพฤหัส5นะครับเป็นเจ้านวางตัวต่อไปนะครับดาวอังคาร3นะครับ อยู่ในราศีพฤษภนะครับ เป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์มาตรฐานราชาแล้วก็มหาเกษตรนะครับ เกาะอยู่ในลูกที่ 7นะครับมีดาวจันทร์2เป็นเจ้านวางนะครับอันนี้ได้นวางปู่เอกด้วยนะครับผม ดาวพฤหัส5นะครับนั่นเองอยู่ในราศีมีนนะครับมาเป็นราชาแห่งฤกษ์นะครับ มาตรฐานก็เกษตรนะครับก็อยู่ในลูกที่ 5 มีดาวอังคาร3เป็นเจ้านวาง นะครับตัวต่อไปนะครับดาวอาทิตย์นะครับ อยู่ในราศีกุมนะครับเป็นเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานปะนะครับเกาะอยู่ใน ลูกที่2มีดาวอังคาร3เป็นเจ้านวางนะครับผมก็ได้จับ ให้กับสมาชิกให้อีกเช่นตัวนะครับสามารถจับเอาไปวิ่งลูดนะครับหรือจับตัวที่ท่านชอบนั่นคือดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์2นั่นเองนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับ ตัวเลขของผมนะครับใช้ได้ ทั้งวันนะครับแต่ผมก็จะเน้นตั้งแต่ช่วง5โมงนะครับจนถึง2ทุ่มนะครับยันประเทศ ลาวนะครับหวยลาวนั่นเองนะครับก็ ยันถึง5ทุ่มเที่ยงคืนของ3รัฐดาวโจนส์อะไรก็ว่ากันไปเลยนะครับอันนี้ ก็ตัวเลขเนี้ย อย่างที่บอกนะครับได้มาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะครับก็ท่านใดก็สนใจมาเรียนก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ มาอีกนิดนึงนะครับก็ขอฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับบอกบุญ นะครับผมก็เกี่ยวกับ <laughs> ของเราก็จะทำอยู่ทุกปีทุกนะครับ ก็โครงการนะครับ2โครงการคือสร้างห้องน้ำนะครับห้องน้ำเก่าจำนวน10ห้องครับณวัดม่วงหอมนะครับอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับอีกเคสหนึ่งก็คือน้องเด็กชายสุปกรณ์นะครับเอี่ยมธนาพรครับอายุ8ขวบนั่นเองท่านน้อง มีน้ำในสมองหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเนื้อในสมองนั่นเองนะครับปวดติดเตียงอยู่นะครับก็ตอนนี้ให้นมทางสายยางอยู่นะครับก็ทางมูลนิธินะครับ ก็ขอบอกบุญนะครับบอกบุญ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับสามารถร่วมทำบุญนะครับตาม เลขบัญชีของมูลนิธิตักศิลาได้นะครับ เข้าที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ได้ที่บัญชีนะครับ141124443นะครับถึง8นะครับก็ชื่อบัญชีมูลนิธิตักศิลานะครับก็สามารถร่วม ทำบุญต่อยอดบุญกุศลกันได้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับ สมาชิกฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ เราทางสถาบันเราจะได้มีข้อมูลข่าวสารให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่นะครับวันศุกร์หน้าวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม